อาร์เซน่อลนำลิ่วสถิติยิงจากเตะมุมมากที่สุดในพรีเมียร์ลีก อาร์เซน่อลของมิเกล อาร์เตต้าครองแชมป์ทีมที่ทำประตูจากลูกเตะมุมได้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ฤดูกาล 2023-2024 หลังทำไปแล้วถึง 36 ลูก ทิ้งห่างเชลซีและสเปอร์ครับที่ตามมาเป็นอันดับ 2 ร่วมที่ 21 ประตู ส่วนลิเวอร์พูลและเอเวอร์ตันครับอยู่ที่ 4 ร่วมครับทำได้ 20 ประตู โดยเกมล่าสุดที่บุกเอาชนะนิวคาสเซิ่ล 2-1 ก็ได้ประตูชัยลูกโหม่งจากลูกเตะมุมของกาเบรียล มากัลเญสย้ำให้เห็นถึงอาวุธเด็ดของทีมชุดนี้ โดย 9 ทีมที่เตะมุมมากที่สุดครับตั้งแต่ซีซั่น 2023-2024 มีอาร์เซน่อล 36 ลูก เชลซีและสเปอร์ครับ 21 ลูก ลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตัน 20 ลูก เวสต์แฮม 19 ครับ แอสตันวิลล่า 17 เช่นเดียวกันกับฟูแล่มและแมนเชสเตอร์ซิตี้ อาร์เซน่อลครับไม่เพียงแข็งแกร่งในเกมรุกและเกมรับ แต่ยังมีทีเด็ดจากลูกตั้งเตะครับจนกลายเป็นเจ้าพ่อลูกเตะมุมของพรีเมียร์ลีกในยุคของอาร์เตต้าอย่างแท้จริง